ทรัพยากรเวลานะครับ เวลาเนี่ยมันมีค่านะครับ แน่นอนว่าคนอาจจะบอกว่าเราเกิดมาเราก็มีเวลาเท่ากันวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะครับ หรือว่าสัปดาห์ละเจ็ดวันเท่ากัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยลองมองให้ลึกนะครับ จะเห็นว่าบทบาทหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเรียกว่าบริบทชีวิตมันแตกต่างกัน ดังนั้นเวลาในการที่เราจะมาใช้ในการเทรดหรือว่าแบ่งมาใช้เพื่อเรียนรู้เพื่อฝึกฝนเพื่อติดตาม หรือว่าใช้ในการเทรดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่บอกว่าในเมื่อเราจะเทรดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสำรวจตัวเองก่อนนะครับ ว่าเรามีเวลามากน้อยแค่ไหนที่เราสามารถจะอุทิศหรือว่านำมาใช้ได้นะครับ ดังนั้นคีย์นะครับพยายามคำนวณตัวเลขนะครับออกมาให้ได้ว่าในแต่ละวันนะครับ เราจะมีเวลาแค่ไหนในการที่เราจะใช้เพื่อในการเทรดนะครับ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องไปนั่งเฝ้าตลาดนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่เพียงแต่ว่าการเทรดเนี่ยในช่วงเริ่มต้นบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มเทรดในช่วงปีที่หนึ่งปีที่สองนะครับ มันจะมีเรื่องที่เราจะต้องทำการบ้านนะครับ เช่นการติดตามข้อมูล การหาข้อมูล การอ่าน การทำอะไรต่างๆ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ครับ ถ้าเรามีเวลาน้อยเนี่ย บางคนเนี่ยเอาง่าย มีเวลาน้อย ไม่รู้อะ เดี๋ยวเช้าตื่นมาก็เปิดไลน์ดูเล่นหุ้นตามไลน์ตาม Facebook เนี่ย ร้อยทั้งส่วนใหญ่ครับ จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรอกครับ จะเจ๊งนะฮะ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้เตรียมตัวเพียงพอนะครับ แล้วบางทีเราเตรียมตัวไม่เพียงพอทำการบ้านไม่เพียงพอเนี่ย เราไม่รู้ในสิ่งที่ที่เราเข้าไปเทรด มันกลายเป็นจุดอ่อน เป็นรูโหว่ใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นการที่เราจะปิดจุดอ่อนหรือรูโหว่ตรงนั้นได้เนี่ย เราต้องใช้เวลาครับ ในการศึกษาก็ดี ในการหาข้อมูล ในการอ่าน ในการฟัง ในการทดลองนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องคิดเหมือนกันว่าในแต่ละวันเราจะมีเวลาเท่าไหร่ในการใช้ แต่สัปดาห์เราจะมีเวลาเท่าไหร่ในการใช้นะครับ ต้องคิดเอาไว้ เพราะว่ามันคือทรัพยากรนะครับแล้วเช่นเดียวกันถ้าเรามีเวลาน้อยนะครับ บอกแล้วว่าอย่าไปทำเหมือนคนมีเวลามากนะครับ บางทีเราอยากไปเทรดแบบระยะสั้น อย่าไปเทรดแบบ day trading เราไปดูไอ้คนนั้นคนนี้เทรด ไปดูตาม Facebook ตามคนนั้นคนนี้เทรดเนี่ย คือเขาอาจจะทำได้ถ้าเขามีเวลาเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเรามีเวลาน้อยเนี่ย เราจะไปทำตามเขาเนี่ย บางทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ที่เราจะตัดสินใจหรือว่าทำหรือว่าดำเนินแล้วจะได้ผลออกมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเวลาน้อยหรือมากเนี่ยคุณเทรดได้ทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าต้องอาศัยการบริหารจัดการเวลาที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งอันนี้จะบอกเลยว่ามันเป็นคีย์สำคัญมาก เพราะว่าถ้าคุณบริหารจัดการเวลาเป็น แปลว่าบริหารทรัพยากรเวลาเป็นนะครับ บางคนบอกว่าเวลาในวันฉันน้อย เทรดได้ไหม ก็ได้ครับ คุณสามารถจะเทรดข้ามวันได้นะครับ เป็นการเทรดระยะกลางหรือว่าระยะยาวก็ได้นะ แล้วก็ใช้เวลาในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ในการเตรียมตัวในการทำการบ้านในการทบทวนแผน ทบทวนผลการเทรด ซึ่งเรื่องเหล่านี้เราจัดการมันได้ทั้งนั้นนะครับ